เรื่องชุดดำเยี่ยมไข้ สาลี่เป็นพยาบาลที่รับหน้าที่ดูแลคนป่วยรายหนึ่งที่ป่วยด้วยโรคปอด ผู้ป่วยรายนี้ชื่อว่าขวัญ เขาทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชน และเขาก็นอนป่วยรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนานแล้ว สาลี่จึงมีโอกาสได้พูดคุยกันบ่อย จึงได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้ทำงานเกี่ยวกับการพ่นสีรถยนต์ในบริษัทผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาล ซึ่งเขาเองก็ทำงานมาหลายสิบปีแล้วจึงทำให้มีสารสะสมในร่างกาย เพราะเขาต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสารเคมี แต่เพราะมันเป็นหน้าที่การงาน เขาจึงไม่สามารถเลี่ยงได้ และหากรักษาตัวจนหายดีแล้ว เขาก็จะกลับไปทำงานต่อที่เดิม ถึงแม้จะรู้ว่าข้อเสียของอาชีพนี้จะต้องพาเขากลับมาอยู่ในโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งแน่นอน แม้ขวัญจะอายุเข้าเลข 4แล้ว แต่เขาก็ไม่ได้แต่งงานหรือมีครอบครัว ญาติพี่น้องในกรุงเทพก็ไม่มีสักคน ทำให้เขาอยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอด แม้กระทั่งเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนานหลายวัน ก็ไม่เคยมีญาติมาเยี่ยมเลยสักคน จะมีก็แต่เพื่อนร่วมงานที่คอยแวะเวียนมาหาอย่างไม่ขาดสาย สาลี่เองก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเพื่อนร่วมงานจึงได้พากันมาเยี่ยมไข้เขาแทบจะทุกวัน เพราะขวัญเป็นคนอัธยาศัยดี สุภาพ คุยเก่ง ต่อให้นั่งคุยกับเขาทั้งวันก็คงไม่เบื่อ ด้วยสาเหตุนี้เลยอาจจะทำให้เขามีเพื่อนร่วมงานที่ดี ในช่วงพักของพยาบาล สาลี่ก็ไปกินข้าวกับพี่หน่อย ซึ่งเป็นพยาบาลรุ่นพี่ ทั้งสองคนสนิทกันมาก พี่หน่อยจึงถามสาลี่ว่าทำไมถึงมีแต่คนใส่ชุดดำมาเยี่ยมผู้ป่วยที่ชื่อขวัญทุกวัน ไม่มีใครเตือนพวกเขาบ้างเลยเหรอว่ามันเป็นลางไม่ดี สาลี่จึงหัวเราะแล้วตอบกลับไปว่าชุดสีดำที่พวกเขาใส่มานั้นมันเป็นเสื้อโปโล ซึ่งเป็นยูนิฟอร์มของบริษัทเขา เขาคงไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรอก หลังจากขึ้นมาจากพักเบรก สาลี่ก็เดินไปที่เตียงของนายขวัญเพื่อตรวจเช็คอาการอย่างเช่นปกติทุกวัน จึงได้เห็นว่าขวัญกำลังยื่นนมกับของเยี่ยมไข้ให้กับผู้ป่วยเตียงข้างๆพอดี พอสาลี่ไปเห็นก็อดยิ้มให้ไม่ได้ ที่ขวัญเป็นคนดีมีน้ำใจ และรู้จักเผื่อแผ่ผู้อื่น อีก 2-3 วัน หมอจะให้เขาออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว เพราะอาการของเขาดีขึ้นมาก พอขวัญได้ยินแบบนั้น เขาก็ยกมือไหว้ขอบคุณ แถมยังหยิบแอปเปิลส่งให้สาลี่อีกลูกหนึ่ง แม้เธอจะไม่ได้อยากกิน แต่มันก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ เธอมองขวัญไม่ใช่แค่คนไข้ แต่เขาเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง สาลี่จึงได้รับน้ำใจนี้ไว้ เย็นวันเดียวกันนั้น เพื่อนในบริษัทก็แห่กันมาเยี่ยมไข้ขวัญอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขามากันเยอะเป็น10คนได้ สาลี่มองไปที่เตียงของขวัญก็แทบจะไม่เห็นผู้ป่วยเลย เห็นแต่เพื่อนๆเขาที่มาเยี่ยม ยืนอยู่รอบเตียงเต็มไปหมด และเมื่อหมดเวลาเยี่ยมไข้ เพื่อนๆของขวัญก็พากันกลับไปทำให้ห้องผู้ป่วยกลับมาอยู่ในความเงียบสงบ พยาบาลก็เลยปิดไฟและเปิดไว้เพียงดวงเดียวเท่าที่จำเป็น เพื่อให้ผู้ป่วยได้พักผ่อน ตอนนั้นสาลี่เดินไปเปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมจะออกเวร แต่อยู่ๆพี่หน่อยก็วิ่งหน้าตั้งมาตามเธอไปดูในขวัญที่อยู่ดีๆก็ช็อก สาลี่จึงรีบกลับไปที่เตียงผู้ป่วย ส่วนหมอเจ้าของไข้ก็กำลังช่วยกันต่อสายออกซิเจนให้กับขวัญ ทั้งแขนและขาของเขาถูกล็อกไว้กับเตียง แม้สภาพนี้สาลี่จะเห็นจนชินตา แต่ก็อดหดหูใจไม่ได้ หลังจากคุมอาการขวัญให้สงบลงได้แล้ว สาลี่จึงถามหมอว่าทำไมอยู่ดีๆเขาถึงช็อกขึ้นมาได้ หมอเองก็บอกว่าอยู่ๆก็เกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมา หมอก็สงสัยเหมือนกัน หมอจึงได้ส่งตัวขวัญให้ไปอยู่ในห้อง ICU เพื่อเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด เวลาผ่านไปไม่นาน อาการของขวัญก็ทรุดตัวลง จนกระทั่งช่วงดึกขวัญก็ช็อกอีกครั้ง จนหมอไม่อาจยื้อชีวิตเอาไว้ได้ เพราะในขวัญได้เสียชีวิตลงด้วยโรคปอดอักเสบ แม้ว่าจะมีสาเหตุการตายระบุในใบมรณบัตรไว้อย่างชัดเจน แต่สำหรับสาลี่ ขวัญคือผู้ป่วยที่สุขภาพดีที่พร้อมจะออกจากโรงพยาบาล คำพูดของพี่หน่อยจึงฉุกขึ้นมาว่าการที่มีคนใส่ชุดดำมาเยี่ยมคนป่วย มันเป็นลางไม่ดี วันนั้นเธออาจจะไม่เชื่อ แต่ในวันนี้เธอเริ่มเชื่อแล้วว่าการใส่ชุดสีดำเข้ามาเยี่ยมคนป่วย แม้ว่าจะไม่ได้มีเจตนาไม่ดี แต่มันคือการแช่งให้ขวัญมาถึงจุดจบไวขึ้นกว่าที่เขาควรจะเป็น